คลิปนี้ยายแต้วมีสูตรทำซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งพร้อมวิธีลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวใช้เวลากี่วินาทีมาฝากทุกๆท่านค่ะ ค่ะก่อนจะไปชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ยายแต้วด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ และรายละเอียดของส่วนผสมทุกอย่างจะอยู่ท้ายคลิปและมีดังนี้ อันดับแรกเลยก็จะมาเจียวกระเทียมก่อน เพื่อจะเอาน้ำมันจากการเจียวกระเทียมไปคลุกกับเส้นเล็กหรือว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ จะใช้เป็นกระเทียมไทยล้างให้สะอาดจากนั้นก็นำมาโขลกพอหยาบยายแต้วจะเจียวด้วยน้ำมันหมูนะคะ ถ้าหากท่านไหนไม่ชอบก็ใช้เป็นน้ำมันพืชก็ได้ค่ะ เจียวให้กระเทียมออกมีสีเหลืองนิดหน่อยแค่นี้ก็พออย่าให้สีเข้มเกินไป เพราะว่ากระเทียมเจียวจะมีรสขม จากนั้นก็นำมากรองแยกน้ำแยกกากออก และส่วนที่เป็นกระเทียมเจียวก็นำไปโรยในถ้วยก๋วยเตี๋ยว และส่วนที่เป็นน้ำมันเราก็จะนำมาคลุกกับเส้นก๋วยเตี๋ยวค่ะ เสร็จแล้วก็มาทำซอสก๋วยเตี๋ยวกันต่อค่ะ ก็จะมีน้ำเปล่า น้ำตาลทราย ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว ซอสพริก ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วดำหวาน คนให้น้ำตาลละลาย จากนั้นก็เปิดไฟกลางในการเคี่ยว และเติมน้ำส้มสายชูลงไป พอเดือดก็ปล่อยให้เดือดประมาณ 2-3 นาทีให้กลิ่นน้ำส้มสายชูลดลงก่อนนะคะ ในระหว่างนี้ก็มาชิมรสชาติแล้วปรุงได้ตามชอบเลยค่ะ รสชาติได้อย่างที่เราต้องการแล้วขั้นตอนสุดท้ายก็เติมน้ำมันงาลงไปเพื่อเพิ่มความหอมให้กับน้ำซอส จากนั้นก็ปิดไฟแล้วเติมพริกป่นลงไปคนให้เข้ากัน เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้น้ำซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งอร่อยๆแล้วค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ลวกลูกชิ้นนะคะนำหม้อน้ำขึ้นตั้งไฟ เปิดไฟแรงแล้วรอให้เดือด เติมผงปรุงรสหมูและก็น้ำตาลทรายลงไปในหม้อเพื่อเพิ่มรสชาติ พอน้ำเดือดเราก็จะมาลวกลูกชิ้นกันก่อนนะคะ ใส่ลูกชิ้นลงไปในหม้อแล้วก็รอให้ลอยขึ้นมา พอลอยขึ้นมาแบบนี้ก็ปล่อยให้ลอยประมาณสัก2 นาทีจากนั้นก็ตักออกแล้วพักไว้ก่อน ถ้าหากเราทำทานเองก็ในหม้อเดียวกันก็จะมาลวกเส้นกันต่อเลยค่ะ ใส่เส้นเล็กลงไปในน้ำเดือดๆแล้วนับในใจประมาณ10 วินาทีก็พอนะคะ อย่าให้นานกว่านั้น เพราะว่าเดี๋ยวเส้นจะเละแล้วก็เส้นจะขาดไม่น่าทานค่ะ หรือถ้าหากไม่มั่นใจว่าเส้นสุกหรือยังก็สามารถใช้มือเราบีบดูเส้น ถ้าเส้นนิ่มๆไม่มีแข็งเป็นไตตรงกลางก็เป็นอันใช้ได้แล้วนะคะ พอครบเวลาแล้วก็รีบตักออกแล้วสะบัดให้สะเด็ดน้ำเทใส่ชามแล้วก็รีบเติมน้ำมันหมูลงไปประมาณ2 ช้อนโต๊ะ ขั้นตอนนี้ก็รีบคลุกหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเส้นจะจับกันเป็นก้อน เสร็จแล้วก็ราดด้วยซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งแล้วคลุกให้เข้ากัน ใช้ตะเกียบคลี่ๆกระจายกระจายออกให้แตกตัวด้วยนะคะ ถ้าหากสีของเส้นก๋วยเตี๋ยวสูตรนี้เข้มเกินไปก็สามารถลดปริมาณของซีอิ๊วดำหวานได้ค่ะ และการลวกก๋วยเตี๋ยววิธีนี้ก็เป็นการลวกสำหรับ3ท่านในครั้งเดียวนะคะ หรือถ้าหากท่านไหนต้องการลวกทีละชามก็สามารถลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวพร้อมกับถั่วงอกได้เลยค่ะ ก็นับในใจประมาณ10 วินาทีก็พอเช่นกัน เสร็จเรียบร้อยก็นำใส่ชามตามด้วยเส้นก๋วยเตี๋ยว ลูกชิ้น โรยต้นหอมหรือผักชี และปรุงรสได้ตามชอบก็จะมีพริกป่นน้ำตาลทราย ถั่วลิสงคั่วป่น แล้วก็จะมีน้ำปลา น้ำส้มสายชู หรือปรุงรสได้ตามชอบเลยค่ะ เท่านี้เราก็จะได้ซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งรสชาติอร่อยๆ จะปรุงทีละชาม หรือว่าจะคลุกทีละเยอะๆก็ได้เลยค่ะ